วิธีทำแยมพีชโฮมเมด Peach Jam ส่วนผสม พีชสดสุก 500 กรัม ปอกเปลือก เอาเมล็ดออก หั่นเล็ก น้ำตาลทราย 200-250 กรัม ปรับตามความหวานของพีช น้ำเลมอน 1-2 ช้อนโต๊ะ ช่วยให้สีสวยและเก็บได้นาน ขั้นตอนทำ 1. เตรียมพีช ปอกเปลือก หั่นชิ้นเล็ก ใส่หม้อ 2. หมักน้ำตาล ใส่น้ำตาลลงไป คลุกให้ทั่ว หมักไว้ 15-30 นาที จนน้ำพีชออกมา 3. เคี่ยว เปิดไฟกลางอ่อน เคี่ยวจนพีชนิ่ม ใช้ช้อนบดให้เนื้อเนียน หรือจะเหลือชิ้นเล็กๆ เพื่อมีเนื้อสัมผัสก็ได้ 4. ใส่น้ำเลมอน คนให้เข้ากัน เคี่ยวต่อจนข้นและมันวาว ประมาณ 20-30 นาที 5. ทดสอบความข้น หยดแยมลงบนจานเย็น ถ้าเซ็ตตัวช้าๆ แสดงว่าได้ที่ 6. เก็บ เทใส่ขวดแก้วที่นึ่งฆ่าเชื้อแล้ว ปิดฝาทันที เก็บในตู้เย็นได้ 1-2 เดือน ประโยชน์ของแยมพีช 1. อุดมวิตามินซี เสริมภูมิคุ้มกันและช่วยให้ผิวพรรณกระจ่างใส 2. ไฟเบอร์สูง ช่วยระบบขับถ่าย 3. สารต้านอนุมูลอิสระ ลดการเสื่อมของเซลล์ชะลอวัย 4. ให้พลังงานเร็ว น้ำตาลจากแยมช่วยเติมพลังได้ทันที 5. สารเพคตินจากพีชช่วยลดคอเลสเตอรอล 6. เก็บผลไม้ให้กินได้นาน เหมาะทำตอนพีชออกเยอะๆ ราคาถูก